สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟาน ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า บัดนี้นั้นทุกคนยังคงตะลึงกับภาพที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าใช่แล้วครับ พวกเขานั้นรู้สึกโง่เขลาเจ้าเฉิงนั้นอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นในทันทีว่า เออท่านเมธีเราควรจะทำอย่างไรดี เมื่อเห็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งปรากฏอยู่ตรงหน้า เจ้าเฉิงอดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนกและรีบเดินไปหาเมิ่งเซียวเฟิง ผู้เป็นนายน้อยแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่เจ้าเฉิงคาดหวังนั่นก็คือ เขาเมิ่งเซียวเฟิงนั้นเป็นถึงเมธีที่อยู่ในขั้นนักบุญ เป็นนักบุญที่แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่ที่นี่ เป็นผู้ที่มีระดับพลังสูงสุดในที่แห่งนี้ ควรที่จะเป็นผู้นำและหาวิธีการจัดการกับมัน นอกจากนี้ผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้นคงเป็นแต่ ภูตผีหรือว่าภูตผีหรือวิญญาณ แต่ว่าพวกเรานั้นยังมีชีวิตอยู่ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ใบหน้าของเขายังคงสั่นเทาเหมิงเซียวเฟิงนั้นไม่ได้ยินคำพูดที่ออกมาจากปากของ ในฝั่งเจ้าเฉิงเลยแม้แต่นิดเดียว เขานั้นยังคงตกตะลึงกับสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาก่อนหน้านี้ ใช่แล้วครับ เขาที่มั่นใจในพลังของตัวเองเป็นอย่างมาก ใครจะคิดว่าวันหนึ่ง ร่างกายยาศักดิ์สิทธิ์พลังสูงสุดของเขานั้นจะถูกบดขยี้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวนั้น มันยากที่จะเชื่อ ต่อให้เขาต้องพ่ายแพ้อย่างน้อยๆ ควรที่จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าได้ต่อสู้กันสักหน่อย แต่นี่นั้นมันต่างออกไป เขาโดนตบแค่ทีเดียว มันนั้นทำให้ความภาคภูมิใจที่เขาสั่งสมมาตลอดชีวิตนั้นมาลายหายไปในทันที ช่วยไม่ได้ที่เขานั้นยังคงอ้าปากค้าง เขาที่เคยเป็นนายน้อยแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่หกล้วนแต่ได้รับทรัพยากรฝึกฝนที่ดีเยี่ยม เขามีทักษะการฝึกฝนระดับการบ่มเพาะที่สูงส่ง เขาเป็นคนเดียวที่รังแกคนจากโลกภายนอก ใช่แล้วครับ ไม่มีใครในในอดีตที่เคยรังแกเขาได้ แต่ว่าวันนี้นั้นพลังของเขานั้นไม่สามารถใช้ต่อหน้าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขาได้ ผู้ที่อยู่ตรงหน้าของเขานี้ เขาจะรู้ได้อย่างไรเล่าว่า แต่ที่จริงแล้ว นี่คือหนึ่งใน ตำนานที่แข็งแกร่งที่สุด เขานั้นเป็นถึงสิบจักรพรรดิในสมัยโบราณแห่งตำนาน หากเขาสามารถทำอะไรได้ นั่นต่างหากมันคงจะเป็นเรื่องแปลก ท้ายสุดแล้วนะครับ ในวันที่กำปั้นและ แรงของเขากำปั้นและพลังของเขาไม่สามารถใช้งานได้นั้น การที่ จะหวังพึ่งสมองของเขา มันเป็นวิธีคิดที่ไม่ดีเลย สัมผัสทันใดนั้นนะครับ ก็มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งและแล้วมันก็มีการระเบิดขึ้นตูม ในฝั่งของ กำปั้นหนึ่งนะครับได้ชกไปด้านหน้าอีกครั้งแต่ตอนนี้นั้นมันก็เกิดเป็นในฝั่งของ พื้นที่ที่แตกออกใช่แล้วครับ รอยแยกที่เกิดขึ้นระหว่างอากาศมันก็ได้ปรากฏรูขึ้นต่อหน้าทุกคนในฝั่งของเมืองเซียวเฟิงเมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็รู้ได้ในทันทีและตะโกนว่าเฮ้ยางฉีนี่มันยางฉีงั้นเหรอ นั่นคือนั่นคือทางออกสู่โลกภายนอก เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับร่างที่อยู่ตรงหน้าใช่แล้วครับเป็นร่างของจักรพรรดิหยุนนั่นแหละครับตัวตีครับเป็นร่างของจักรพรรดิหญิงหรือว่าจักรพรรดิแห่งยมโลกนั่นแหละครับ เขาก็พูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะ พวกเรานั้นที่อยู่ในทะเลมืดให้ความสนใจสนใจกับทุกชีวิตที่อยู่ใกล้ชิดกับความตาย เรานั้นจะให้โอกาสที่จะใช้ชีวิตและโอกาสที่จะให้พวกเจ้านั้นได้เลือกความตายของตัวพวกเจ้าเอง ชายชราผู้มีสีหน้าเศร้าหมองเขานั้นโบกมือด้วยรอยยิ้มที่เย็นชาหยิบตะกร้าไม้ไผ่และก็โยนมันลงบนพื้นจากนั้นเขาก็พูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่าเอาล่ะ นี่คือ นี่คือสิ่งที่ จะใช้ทดสอบชีวิตและความตายมันคือ เส้นทางและโชคชะตาที่จะเป็นตัวกำหนดว่าพวกเจ้านั้นจะอยู่หรือตายในวันนี้ เอาล่ะในที่แห่งนี้นั้นในตะกร้ามันมี มันมีไม้ไผ่อยู่จงหยิบมันออกมาผู้ที่ได้สัญลักษณ์ว่าตัวเองนั้น สามารถมีชีวิตรอดก็จงออกไปแต่ผู้ใด ที่พ่ายแพ้ก็จงอยู่ที่นี่ต่อไปตลอดกาลเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับพวกเขามองหน้ากันและกันนี่มันไม่หนักไปหรอกไม่นี่มันไม่หนักไปหน่อยงั้นเหรอท้ายสุดแล้ว พวกเขานั้นก็ต้องจำใจเมื่ออยู่ต่อหน้ายอดฝีมือที่ยิ่งใหญ่ที่หาใครเทียบไม่ได้ พวกเขานั้นคงจะไม่สามารถบุกวิ่งเข้าไปยังประตูนั้นตรงๆได้อย่างไม่ต้องสงสัยเช่นนั้นพวกเขาต้องตามตามกฎที่ชายคนนี้เป็นผู้สร้างสุดท้ายแล้วมันเป็นเพียงเรื่องของโชคลาภหากพวกเขาโชคดีก็จะรอดแต่หากพวกเขาโชคร้ายใช่แล้วนั่นหมายถึงความตายที่จะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปชั่วขณะหนึ่งทุกคนนั้นกระวนกระวายและไม่กล้าแม้แต่ขยับเขยื้อนแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปเล็กน้อยใช่แล้วครับมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจัวฟานก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า ข้าจะเริ่มเอง จัวฟานเป็นผู้นำนะครับโดยไม่ได้มีท่าทีที่หวาดหวั่นเลยแม้แต่น้อยสิ่งที่เขาคิด ดูเหมือนว่าทุกคนนั้นจะไม่สามารถรู้ได้เลยเจตนานี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ทุกคนนั้นต่างก็หวาดกลัวต่อการเลือกชีวิตและความตายที่อยู่ตรงหน้า ท้ายสุดแล้วนะครับเนื่องจากนี่เป็นคำพูดและเป็นคำสั่งของจักรพรรดิแห่งยมโลกหรือว่าจักรพรรดิหมิงยังไงซะ ท้ายสุดแล้วจัวฟานก็ต้องเล่นเกมนี้ เมื่อพินิจพิจารณาจากเหตุการณ์ก่อนๆยังไงจัวฟานก็ค่อนข้างมั่นใจว่า ในเวลานี้นั้นการทดสอบนี้จะไม่ฆ่าชีวิตของตัวเขาจัวฟานนั่นเองดังนั้นจัวฟานจึงสงบนะครับและเอื้อมมือไปหยิบ ป้ายไม้ไผ่ด้านหน้าในทันทีเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้นะครับทุกคนต่างก็แอบชื่นชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าเฉิงอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าและเขานั้นกล่าวชมเชยสุดยอดจริงๆพ่อบานจัวนี่นั้นหาได้ใช่คนธรรมดาเขานั้นเป็นยอดวีรบุรุษในทุกๆด้าน เว้นแต่เว้นแต่เสียวแต่ว่าระดับการบ่มเพาะของเขาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่อยู่ในขั้นกระดูกเหล็กมันอาจจะน่าเวทนาไปหน่อยแต่เรื่องอื่นๆแล้วบอกได้เลยว่าไม่ว่าฟ้าจะถล่มทลาย เขาก็ไม่สามารถที่เขาก็ไม่เคยแม้แต่จะเปลี่ยนสีหน้านี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆความจริงนั้นเขาจะรู้ได้อย่างไรเล่าว่าการที่จัวฟานไม่เปลี่ยนสีหน้านั้นไม่ใช่เพราะเขาหวาดกลัวแต่เขามั่นใจต่างหากว่ายังไงซะสิ่งนี้นั้นก็คงจะไม่พรากชีวิตของตัวเขาไปและแล้วเมื่อหยิบไม้ไผ่ออกมานะครับเราก็จะได้เห็นตัวอักษรสีแดงเล็กๆที่เขียนข้างใต้ว่า ลางดี ใช่แล้วครับเมื่อเห็นสิ่งนี้เจ้าเฉิงก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะและตะโกนขึ้นในทันทีว่าเฮ้สุดยอดไปเลยมีโอกาสเพียงแค่น้อยนิดที่จะมีชีวิตรอดอยู่ ท้ายสุดแล้วดูเหมือนว่า ตัวอักษรที่ไม่สลักความตายนี่นั้นเป็นคำอวยพรและการโชคดีเหลือเกินพ่อบ้านจัวเจ้านี่มันดวงเฮงจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าฮึโชคดีอะไรอย่างนี้โชคร้ายสิ จ้องมองมาอย่างดุดันนะครับเมิงเซียวเฟิงนั้นพูดอย่างขุ่นเคืองว่า หากเขานั้นได้รับป้ายของการอยู่รอดไป เจ้ารู้ไหมว่ามันหมายความถึงอะไรใช่แล้วครับตอนนี้นั้นเจ้าเฉิงก็ได้สำลักในทันทีและไม่สามารถพูดได้จากนั้นนึกถึงเวลาที่ พวกเขานั้นต้องก้าวไปหยุดและเลือกเส้นทางนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทั้งสองนั้นก็ได้หยุดอยู่เพื่อที่จะดู ว่าใครจะเป็นคนต่อไปที่จะ หยิบฉลากความเป็นความตายนี้ จู่ๆในเวลานี้ในฝั่งของปายลียู่อยู่นั้นนางก็ได้เริ่มทำสมาธิเล็กน้อยเมื่อตัดสินใจได้ก็ได้ก้าวไปข้างหน้าและก็ได้หยิบก้านไม้ไผ่อันหนึ่งที่มีอักษรเขียนสลักสีดำอยู่ด้านล่างใช่แล้วครับมันถูกสลักสั้นๆง่ายๆแค่คำเดียว ตาย ใบหน้าของปายลียู่อยู่นั้นก็ได้เต็มไปด้วยความขมขื่นนะครับในฝั่งของจัวฟานก็ ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ ฮึ่ในฝั่งของหัวใจอีกสองคนที่เหลืออยู่นะครับก็จมลงอีกครั้งเห็นได้ชัดเลยว่าในเมื่อมี ในฝั่งของโชคดีมันก็ต้องมีโชคร้ายหากมีคนดูมันก็จะต้องมี คนที่ได้ออกไปหากมีคนที่รอดมันก็จะต้องมีคนตายนี่นั้นเป็นเรื่องปกติมันจะต้องมีตัวความตายอย่างไม่ต้องสงสัยเช่นนั้นแล้วเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าโชคดีได้อย่างไรเราไม่รู้ได้เลยว่าสิ่งนั้นความโชคดีมันจะโบยบินลงมาหาตัวเราหรือเปล่าเอาล่ะ พวกเจ้า อย่ารีรอจงรีบไปจับซะ เมื่อสองคนไม่ขยับนะครับบัดนี้นั้น ร่างของ ชายผู้นั้นก็ได้กล่าวขึ้นในทันทีว่า จงทำซะ หากเจ้าไม่ทำข้าจะ ลงมือเอง เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับทั้งสองก็มองด้วยสีหน้าที่ขมขื่นในที่สุดเมิงเสี่ยวเฟิงก็จ้องไปที่เจ้าเฉิงชัยแล้วครับเขาได้ใช้อำนาจของตัวเองที่มีฐานะสูงส่งกว่าในแดนศักดิ์สิทธิ์เอาล่ะ เจ้าเจ้าไปก่อนรีบไปจับมันสิ เฮ้ท้ายสุดแล้วนะครับไม่ว่าจะตายช้าหรือตายเร็วไม่มีทางเลือกเจ้าเฉิงจึงได้แต่ก้าวไปข้างหน้าเขานั้นมีท่าทีที่สั่นเทา เขานั้นพยายามหยิบ เข้าไปในไม้ไผ่ออกมาจากด้านในและแล้วในเวลานี้นั้น สิ่งที่ได้มาก็คือไม้ไผ่ที่สลักด้านล่างเป็นคำสีแดงเช่นเดียวกันมันก็คือความอยู่รอดมันคือลางดีเขานั้นได้โอกาสที่จะจากที่นี่ไปความตื่นเต้นและความดีใจนั้นพลุ่งพล่านในหัวใจของเจ้าเฉิงอย่างไม่ต้องสงสัยเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเหมิงเซียวเฟิงนั้นสั่นสะท้านเมื่อเห็นมันหัวใจของเขาเต็มไปด้วย ความ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความท้อแท้ให้ตายเถอะดูเหมือนว่าผู้ที่ได้การ์ดโชคดีจะได้ไปอีกคนแล้วท้ายสุดแล้วข้านั้นจะโชคดีแบบนี้ได้หรือไม่ หลังจากฝ่ามือที่สั่นเทานะครับ หลังจากนั้นนะครับในฝั่งของเมืองเสี่ยวเฟิงก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับฝ่ามือที่สั่นเทาเขาล้วงไปที่ตะกร้าไม้ไผ่และหยิบไม้ไผ่จับโชคลาภขึ้นมาหน้าผากของเมืองเสี่ยวเฟิงนั้นเต็มไปด้วยเหงื่อไหลผาดเย็นออกมาท้ายสุดแล้วดูเหมือนว่าทุกคนจะรู้ว่าเขาคิดอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาจะหยิบและ หงายการ์ดใบนี้นะครับได้จ้องมองไปที่ชูชิงเฉิงในระยะไกลและพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ แล้วนางล่ะเนื่องจากนางถูกมัดนางจะจับฉลากนี้ได้ยังไงกัน อ้อนางถูกมัดเพราะมีอุบัติเหตุก่อนหน้านี้ท้ายสุดแล้ว หากนางไม่สามารถหยิบฉลากนี้ได้ เอ่อท้ายสุดแล้ว หากนางไม่สามารถหยิบฉลากได้ ก็แค่หาคนจับแทนแน่นอนหากนางนั้นสามารถจับได้การ์ดที่อยู่รอดนางก็จะสามารถถูกปล่อยออกจากที่นี่ไปแต่ถ้าตายนางนั้นก็จะถูกทำลายตรงๆตายที่แปลว่าจะไม่ได้ มีชีวิตอยู่หรือว่าเหลือไว้แม้แต่จิตวิญญาณในทะเลมืดแห่งนี้เฮ้อะไรนะไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทุกคนมองแปลกๆในฝั่งของชิงเฉิงนางได้ทำอะไรผิดในทะเลมืดแห่งนี้กันแน่ทำไม ชายผู้นี้นั้นถึงได้ปฏิบัติโหดร้ายกับนางเช่นนี้มีเพียงจัวมีเพียงจัวฟานของเราเท่านั้นนะครับที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นดูเหมือนว่าจัวฟานของเรานั้นกำลังเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลง เฝ้าดูทุกอย่างโดยที่เขานั้นไม่พูดอะไร เขาสังเกตการอยู่อย่างเงียบๆคิ้วสั่นเล็กน้อยนะครับเมืองเซียวเฟิงนั้นตอนนี้เป็นประกายด้วยแสงเขานั้นไม่รอช้าได้หยิบแท่งก่อนหน้านี้ออกมาและก็ได้หงายมันซึ่งข้างล่างนั้นก็สลักคำสีดำที่น่าเจ็บปวดใช่แล้วครับคำสั้นๆที่ถูกสลักว่าตาย ที่แสนจะน่าหวาดกลัวนั่นก็คือตาย ใช่แล้วครับหลังจากที่ได้หยิบฉลากมาเป็นไม้ไผ่ที่สลักความตายนั้นบัดนี้เหมิงเสี่ยวเฟิงก็หน้าซีดเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในฝั่งของ จักรพรรดิหมิงนะครับดวงวิญญาณที่อยู่ตรงหน้านั้นอดไม่ได้ที่จะจ้องมองในทันที ฮึไอ้หนู ในที่สุดเจ้านั้นก็โดนพิพากษา เจ้านั้นได้ฆ่าและสังหารดวงวิญญาณในทะเลมืดไปกี่ตัวแล้วล่ะเจ้าสมควรแล้วที่จะได้รับมันเอาล่ะข้าจะเป็นคนลงทันเจ้าเองในวันนี้ ใดๆก็แล้วแต่ไหนๆซะเจ้าก็ได้จับฉลากโชคร้ายเจ้าได้ความตายเช่นนั้นข้าจะไม่ปราณีเตรียมตัวรับมันไป ทันทีที่สิ้นเสียงนะครับร่างของ ชายผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้นก็อดไม่ได้ที่จะเตรียมโจมตีในฝั่งของเมืองเสี่ยวเฟิงแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมืองเสี่ยวเฟิงนั้นก็ได้ตะโกนในทันทีเดี๋ยวก่อนได้โปรดรอเนี่ยได้โปรดรอก่อนหืม การโจมตีอันสุดแสนจะรุนแรงของชายคนนั้นนะครับก็ได้หยุดลงชั่วขณะหนึ่งและจ้องมองจากนั้นตะโกนขึ้นในทันทีว่ามีอะไรจะสั่งเสียงั้นเหรอ จงพูดมา เออเมื่อกี้นั้นข้าไม่ได้จับฉลากไม่ได้จับสุ่มให้ตัวกับข้าเองแต่ว่าข้านั้นจับฉลากให้นางต่างหากเมื่อพูดจบนะครับเมิงเซียวเฟิงก็ชี้ไปยังทิศทางของชูชิงเฉิง โคตรหน้าตัวเมียกันเลยทีเดียวเมื่อเห็นเช่นนี้นะครับอดไม่ได้ที่จะ ตกตะลึงผู้คนต่างก็จ้องมองมาที่เมิงเซียวเฟิง เป็นถึงขั้นนักบุญนะครับแต่กับขี้ขาดเสียยิ่งกว่าหมาข้างถนน ในฝั่งของชูชิงเฉิงนั้นอดไม่ได้ที่จะ พูดขึ้นในทันทีว่าไม่ไม่ ข้านั้นข้านั้นไม่ได้ขอให้เจ้าเป็นคนจับฉลากให้ข้าสักหน่อยหนำซ้ำเจ้านั้นเลือกสิ่ง หนำซ้ำเจ้านั้นเลือก ไม้ไผ่อันนี้ด้วยตัวของเจ้าเองมันแสดงทุกอย่างอย่างชัดเจนแล้ว ใช่แล้วทำไมทำไมเจ้าถึงต้องจับฉลากให้นางด้วยล่ะ ในฝั่งของเหมิงเซียวเฟิงนะครับมันก็หาวิธีการแต่ซึ่งเขานั้นก็มีเหตุผลที่ดีพอที่จะโยนความผิดหรือว่าโยนความตายนี้ไปให้ชูชิงเฉิงเขาก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าใช่แล้วทำไมนะเหรอก็เพราะว่าข้านั้นเป็นคู่หมั้นของนางยังไงล่ะซึ่งแน่นอนชีวิตและทุกอย่างของนางนั้นขึ้นอยู่กับข้าฮึมไร้สาระใครเป็นคู่หมั้นของเจ้า ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ชิงเฉิงจะรีบมองไปที่จัวเฟินและปฏิ ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ ชูชิงเฉิงนั้นจะปฏิเสธและรีบมองไปที่จัวฟานเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ท้ายสุดแล้วเหมิงเสี่ยวเฟิงนั้นก็เชิดหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจและมันก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าฮึอาจารย์ข้า รวมไปถึงคนที่เลี้ยงเจ้ามา พวกเขานั้นได้ทำข้อตกลงกับ ในฝั่งของ ในฝั่งของ ทั้งสองคนนั้นเรา เราในนามของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่หกใช่แล้วรวมไปถึงผู้ที่เลี้ยงดูเจ้ามานั้น ได้มีพันธสัญญากันว่าเราจะแต่งแต่งงานกันก็พูดง่ายๆมันคือการจับถุงชนนั่นแหละครับท้ายสุดแล้ววันนี้นั้น เจ้าที่เป็น ลูกสาวบุญธรรมของยานหวง เนื่องจากข้อตกลงดั้งเดิม ซึ่งยังไงซะมันก็เป็นเรื่องที่ มีมาตั้งแต่สมัยก่อน ด้วยสิ่งนี้ข้านั้นจึงสามารถที่จะ มีสิทธิ์ที่จะรับผิดชอบและสามารถทำสิ่งนี้ได้ไม่เชื่อเจ้าก็สามารถกลับไปถามอาจารย์ของเจ้าดูสิ ก็ตอนนี้มันค่อนข้างยาวนะครับซึ่งถ้าอ่านหมดเนี่ยมันมัน อธิบาย มันจะติดขัดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆก็คืออาจารย์กับเอ่ออาจารย์ของนางเอกไอ้จักรพรรดิหยานหวงเนาะหนึ่งในแปดจักรพรรดิรวมไปถึงพ่อของ ไอ้เมืองเซียวเฟิงนะครับนายน้อยแห่งภูเขาที่หกเนี่ยผู้เป็น เมธีที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ตกลงกันว่าจะให้ชิงเฉิงแต่งงานกับเมืองเซียวเฟิงจริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันจะมีเรื่องหลังจากนั้นอีกเพราะว่าพวกนี้มันต้องการผลประโยชน์บางอย่างจากชิงเฉิงส่วนจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราได้รู้กันในเร็วๆนี้แน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับซูชูชิงเฉิงนางเอกของเรานั้นก็อดไม่ได้ที่จะคำรามนางนั้นตะโกนในทันทีว่าฮึไอ้คนตอแหลเจ้านั้นหวาดกลัวความตายไอ้คนขี้ขลาดเจ้านั้นต้องพูดโกหกอย่างแน่นอนไม่สิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริงแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้ร่างของจักรพรรดิหมิงนั้นก็ได้พูดขึ้นอย่างเย็นชาว่า คนที่เข้าสู่ทะเลมืดในสภาพของวิญญาณนั้นทุกคน จะแสดงหยินของตัวเองอาจกล่าวได้ว่าจิตวิญญาณของคุณนั้นจะผันผวนภายใต้ การเฝ้าติดตามของทะเลมืดท้ายสุดแล้วหากมันผู้ใดโกหกร่างกายของ ผู้นั้นจะมีปฏิกิริยาแต่ตอนนี้ไม่มีความผันผวนในตัวของเขาเลยเพราะฉะนั้นความหมายแปลได้ชัดเจนเขาไม่ได้โกหกเอาละสิครับแท้ที่จริงแล้วสิ่งนี้นั้นสิ่งที่ในฝั่งของเมืองเซียวเฟิงกล่าวมาก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด การยืนยันจากปากของจักรพรรดิเอง ผู้ที่ เห็นได้ชัดเลยว่าต้องการที่จะเ, เล่นงานไอ้เมืองเซียวเฟิงอยู่ ตอนแรกนั่นแหละครับ ในฝั่งของชูชิงเฉิงนั้นส่ายหัวอย่างทันทีนะครับนางแทบที่จะไม่อยากเชื่อเป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไรอาจารย์อาจารย์ทำไมทำเช่นนี้ในฝั่งของจัวฟานเมื่อได้ยินทุกอย่างนะครับหลังจากคิดทบทวนดูคู่หนึ่งดูเหมือนว่าจัวฟานเขาจะเข้าใจว่ามันคืออะไร ดูเหมือนว่า ไอ้พวกสารเลวนั่นมันจะค้นพบเศษเสี้ยวของพลังระดับอาณาจักรจักรพรรดิในร่างของ ชิงเฉิงสินะ ไม่นึกเลยว่าพวกมันอยากจะได้เร็วขนาดนี้ เอาล่ะแล้วตอนนี้ข้านั้นจับฉลากให้นางได้แล้วใช่ไหม ในฝั่งของชายที่อยู่ตรงหน้าก็ตอบกลับไปทันทีว่าใช่เหมิงเซียวเฟิงนะครับเมินเฉยต่อใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังของชูชิงเฉิงท้ายสุดแล้ว เขานั้นก็ได้เลือกชีวิตของตัวเองเขายิ้มกว้างนะครับและมีชีวิตชีวาเขานั้นช่างเป็นคนที่น่าไม่อายเลยแม้แต่น้อยตอนนี้เขามีโอกาสที่จะจับฉลากของตัวเองใหม่อีกครั้งจึงได้สอดมันจึงได้สอดมือของตัวเองไปในตะกร้านะครับและเขามีความระมัดระวังมากกว่าครั้งแรกเป็นอย่างมาก ชูขึ้นมาจากนั้นนะครับ ในเวลานี้ในฝั่งของเมืองเสี่ยวเฟิงที่ได้ดึงไม้ไผ่ของตัวเองออกมาเขาสั่นเทาและค่อยๆเปิดหงายมันออกใช่แล้วครับเมื่อเห็นสีแดงเขาก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนโห่ร้องด้วยความเจ็บอดไม่ได้ที่จะตะโกนโห่ร้องด้วยความดีใจเฮ้ ในที่สุดข้าก็จะได้กลับไปอย่างปลอดภัยฮ่าฮ่าฮ่าข้านี่มันดวงเฮงจริงๆหลังจากเห็นเช่นนั้นนะครับสายตาขององค์ศักดิ์สิทธิ์องค์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นั้นก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองมาและพูดขึ้นในทันทีว่า เอาล่ะ ผู้ชายสามคนออกไปได้ผู้หญิงสองคนนั้นต้องอยู่ที่นี่ การจับฉลากก่อนหน้านี้นะครับสรุปผลได้อย่างง่ายดายผู้หญิงอยู่ผู้ชายรอดนั่นเอง เหมิงเซียวเฟิงนะครับเจ้าเฉิงจัวฟานพวกเขานั้นได้ฉลากสีแดงนั่นก็คือ เป็นฉลากลางดีนะครับหรือว่าฉลากที่สามารถ กลับออกไปได้ส่วนชูชิงเฉิงของเราที่ไอ้เมิงเซียวเฟิงมันยัดเยียดความตายให้รวมไปถึงไปหลียู่อยู่ที่ค่อนข้างโชคร้ายทั้งสอง อ่าทั้งสองสาวของเรานั้นต้องอยู่ในทะเลมืดนี้ต่อไปซึ่งหนึ่งในสองคนนั้นชิงเฉิงจะถูกทำลายจนหายไปคือไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยววิญญาณนะครับไม่ได้ไปผุดไปเกิดที่ไหนตลอดกาลนั่นคือสิ่งที่ เขาว่าไว้นะครับส่วนจะจริงหรือไม่นั้นก็ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่ได้สรุปผลแล้วเมื่อ ในฝั่งขององค์ศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ใช้ให้ ผู้ชายทั้งสามออกไปก่อนที่จะออกไปนั้นสายตาเอ่อสายตาสายตาที่เย็นชานะครับเขาก็ได้จ้องมองมาและก็พูดขึ้นก่อนที่พวกเขาจะออกไปว่า อ้อ ลืมไปอย่างไรก็ตามหากเจ้าต้องการแลกเปลี่ยนชีวิตหนึ่งกับอีกชีวิตหนึ่งก็ไม่เป็นไรมันสามารถทำได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับ ในฝั่งของเจ้าเฉิงยิ้มด้วยความดูถูกเหยียดหยามทันที บ้าเหรอจะมีไอ้โง่ที่ไหนเลือกที่จะแลกเปลี่ยนสิ่งนี้เลือกที่จะให้ตัวเองตาย แล้วให้คนอื่นออกไป มันนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ ในฝั่งเจ้าเฉิงที่ดูถูกด้วยความดีในฝั่งของเจ้าเฉิงนะครับที่ดูถูกด้วยความ ในฝั่งของเจ้าเฉิงนะครับที่ มันได้ยิ้มและก็กล่าวด้วยความดูถูกเหยียดหยามเนาะก็อย่างที่รู้กันมันเป็นจักรพรรดิปีศาจนะครับไม่มีหัวใจเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปสนใจมันในเวลานี้นะครับเหมิงเซียวเฟิงนั้นหันศีรษะไปมองยังทิศทางของเหมิงเซียวเฟิงแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้เฮ้นี่นี่ท่านจะทำอะไร ในฝั่งของเหมิงเซียวเฟิงนะครับกล่าวว่า เจ้ารู้ไหม นางนั้นเป็นคู่หมั้นของข้าข้านั้นต้องพานางไปเฮ้ นี่ท่านพูดอะไรท่านคิดจะให้ สิ่งนี้กับชิงเฉิงงั้นเหรอนี่ท่านบ้าไปแล้วตอนนี้นั้น เจ้า เจ้าเพิ่งยัดเยียดความตายให้กับนางก่อนหน้านี้ไม่มีทางที่นางจะโอเคกับสิ่งนี้เจ้าเฉิงนะครับได้แต่พูดดีๆทั้งที่ในใจของเขานั้นดุดาไอเมธีคนนี้อยู่ในขั้วหัวใจเขานั้นเกลียด เมธีหรือว่านักบุญจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากแต่เขานั้นหาได้มีความอาถรรพ์ไม่มีความกล้าที่จะพูด กับชายคนนี้ซึ่งซึ่งหน้าท้ายสุดแล้วทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นจั่วฟานก็พูดขึ้นในทันทีว่า เออ องค์จักรพรรดิ แล้วข้านั้นสามารถสลับกับหนึ่งต่อหนึ่งได้ใช่หรือไม่ใช่แล้วเหมิงเซียวเฟิงยิ้มนะครับและมองไปที่จั่วฟานไอ้หนูนี่มันคิดจะทำอะไร เมื่อเห็นเช่นนี้นะครับในฝั่งขององค์จักรพรรดิพูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะ หลังจากสิ่งนี้นั้นถูกแลกเปลี่ยนกัน มันก็จะประสบผลได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายนั้นเต็มใจมิเช่นนั้นแล้วมันจะถือว่าเป็นโมฆะอีกในหนึ่งก็คือหากผู้ใดก็ตาม ที่ได้ขอแลกเปลี่ยนชีวิตให้อีกฝ่ายแล้วอีกฝ่ายนั้นไม่ยินยอมมันก็จะไร้ความหมาย ผู้ที่ไม่เต็มใจนั้นสิ่งนี้ถือว่าเป็นความไม่ถูกต้อง และแล้วในที่สุดทุกคนก็เข้าใจนะครับอยู่หรือตายหากต้องการแลกเปลี่ยนสิ่งนี้กับอีกฝ่ายนั้นจะต้องให้อีกฝ่ายนั้นเต็มใจ เพียงเท่านั้นไม่สามารถใช้โอกาสนี้ได้อย่าง สิ้นเปลืองแน่นอนเจ้าเฉิงพูดอย่างดูถูกเหยียดหยามนะครับ ท้ายสุดแล้วเขาก็พูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้แล้วจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าอีกฝ่ายนั้นเต็มใจหรือไม่ จากนั้นนะครับก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าฮึมพวกเจ้านี่มันไม่รู้ถึงวิถีแห่งชีวิตสินะไอ้พวกคนเถื่อน นอกจากนี้เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าที่นี่นั้นคือทะเลมืดทะเลมืดนั้น มันสามารถเฝ้าติดตามความผันผวนของจิตวิญญาณได้ตลอดเวลาเช่นนั้นแล้วเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่า ไม่มีผู้ใดที่จะสามารถโกหกได้ณที่แห่งนี้ อนิจจาไม่แปลกใจเลยที่ทะเลมืดนั้นจะต้องเข้ามาอยู่ในรูปแบบของจิตวิญญาณกลายเป็นว่าตั้งแต่บุคคลใดก็ตามที่ก้าวมาที่นี่ทุกอย่างนั้นก็ถูกเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนและไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังอีกต่อไปด้วยการถอนหายใจยาวนะครับเหมิงเซียวเฟิงมองไปที่จัวฟานอีกครั้งและพูดอย่างเย็นชาว่าฮึจัวฟาน เจ้าไม่ได้สนใจชิงเฉิงแล้วเหรอตอนนี้นั้นถึงเวลาแล้วไงที่เจ้านั้นจะต้องเสียสละ เอาเลยสิจงมอบสัญลักษณ์เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนชีวิตกับนางไม่ ข้าเปลี่ยนใจแล้วอย่างไรก็ตามนะครับจัวฟานนั้นยิ้มออกมาด้วยรอยยิ้มที่เจ้าเล่ห์และชั่วร้ายเป็นอย่างมากมุมปากของเขานั้นก็ได้แสดงความเย้ยหยันออกมาและมองไปที่ทิศทางของสาวนางหนึ่งซึ่งก็คือปายลียู่หยูของเรานั่นเองและแล้วเขาจัวฟานก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า ใช่แล้วข้าขอแลกเปลี่ยนชีวิตข้าจัวฟานจะอยู่ที่นี่และคนที่จะได้ออกไปคือปายลียู่หยูก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับด้วยความตกตะลึงของทุกคน คือทุกคนที่อยู่ในที่นี้ตอนนี้ต่างก็ไม่คาดคิดนะครับมีแต่คำว่า วัดนะครับก็คืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ทุกคนรู้ดีว่าจัวฟานควรที่จะต้องเลือกชูชิงเฉิง เห็นอยู่ว่าจัวฟานมันจีบชูชิงเฉิงหรือว่ามันชอบชูชิงเฉิงแล้วก็ชิงเฉิงเองก็มีใจให้กับจัวฟานแล้วไอการตัดสินใจนี้นั้นมันคืออะไรกันแน่ก็เดี๋ยวเรามาตามต่อกันในตอนหน้านะครับแต่คนที่อ่านแบบตอนต่อตอนนะครับ บอกได้เลยว่ามันจะต้องเอ่อ สร้างความแปลกใจแน่นอนหรือว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับในอนาคตอันสั้นนี้บางทีชูชิงเฉิงของเรานั้นอาจจะไม่ใช่ผู้ที่ได้ครอบครองหัวใจของจัวฟานเพียงคนเดียวอีกต่อไป หรือว่ามันหมายความว่ายังไงก็ต้องติดตามกันในอนาคตอันสั้นนี้นะครับการเดินทางอันยาวไกลก็กำลังใกล้ที่จะจบลงแล้ว ก็ใน อี พี นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะก็เป็นการ จับฉลาก แล้วก็นั่นแหละครับก็หยิบหยิบฉลากทั้งตอนเลยนะครับเขาเรียกอะไรแล้วนะครับการสุ่มเสี่ยงทายมั้ง ก็ เซียมซีหรือเปล่าใช่ครับน่าน่าน่าจะเซียมซีเนาะของจีนนะครับที่เขย่าเขย่าแล้วก็มีไม้ไผ่ออกมาหรือว่ามีไม้ไผ่แล้วก็หยิบก็หยิบฉลาก นั่นแหละครับมาดูกันว่าในตอนหน้าทำไมจัวฟานถึงเลือกไปหลี่ยู่หยูแทนเนาะ น่าจะได้คำตอบในตอนหน้าซึ่งผมเองก็ไม่ได้ไปอ่านมาเหมือนกันว่าเฮ้ยตอนหน้าเนี่ยเนื้อหามันเป็นยังไง ส่วนในอดีตที่เคยฟังเคยอ่านเนี่ยมันก็หลงหลงลืมลืมไปแล้ว แต่แน่นอนแหละครับจั่วฟานต้องมีเหตุผลของตัวเองแน่นอนที่เขากล้าที่จะตัดสินใจแบบนี้ หรือว่าจริงๆแล้วจั่วฟานของเราเขายอมที่จะตายไปกับชูชิงเฉิง เพราะว่าท้ายสุดแล้วหากตัวเองเลือกให้ชูชิงเฉิงออกไป จั่วฟานก็น่าจะรู้แหละครับว่าชิงเฉิงยังไงก็ไม่มีทางยอมซึ่งถ้าไม่ยอม